สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนุชเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปท่องคำคล้องจองค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย เด็กๆท่องตามครูไปทีละวรรคนะคะ เด็กๆค่ะอ่านตามคุณครูก่อนนะคะคำคล้องจอง มะพร้าว แต่งโดยคุณครูจ้าจ๋านะคะเด็กๆ มะพร้าวชื่อฉัน กันอัลไซเมอร์ จำไว้นะเธอ ป้องกันหัวใจ มีคอลลาเจน สวยเด่นผิวใส บำรุงภายใน มากมีสรรพคุณ ได้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปท่องกันอีกรอบนึงนะคะเด็กๆ คำคล้องจอง มะพร้าว แต่งโดยคุณครูจ้าจ๋านะคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มะพร้าวชื่อฉัน กันอัลไซเมอร์ จำไว้นะเธอ ป้องกันหัวใจ มีคอลลาเจน สวยเด่นผิวใส บำรุงภายใน มากมีสรรพคุณ ได้ไหมคะเด็กๆ จากนั้นคุณครูมีท่าทางประกอบด้วยนะคะ พร้อมแล้วเด็กๆมาทำท่าทางประกอบคำคล้องจองไปพร้อมๆกับคุณครูนุชนะคะ พร้อมแล้วเรามาทำท่าทางประกอบคำคล้องจองกันเลยนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะคำคล้องจองมะพร้าวค่ะ เริ่มค่ะ มะพร้าวชื่อฉัน กันอัลไซเมอร์ จำไว้นะเธอ ป้องกันหัวใจ มีคอลลาเจน สวยเด่นผิวใส บำรุงภายใน มากมีสรรพคุณ เก่งมากๆเลยค่ะ ใครทำได้แล้วนะคะ เด็กๆสามารถอัดคลิปขณะที่เด็กๆท่องคำคล้องจอง แล้วก็ทำท่าทางประกอบคำคล้องจอง ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนเรานะคะ วันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย พร้อมแล้วเรามาทำท่าทางประกอบคำคล้องจองกันเลยนะคะเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะคำคล้องจองมะพร้าวค่ะ เริ่มค่ะ มะพร้าวชื่อฉัน กันอัลไซเมอร์จำไว้นะเธอ ป้องกันหัวใจ มีคอลลาเจน สวยเด่นผิวใส บำรุงภายใน มากมีสรรพคุณ เก่งมากๆเลยค่ะ ใครทำได้แล้วนะคะ เด็กๆสามารถอัดคลิปขณะที่เด็กท่องคำคล้องจอง แล้วก็ทำท่าทางประกอบคำคล้องจอง ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนเรานะคะ วันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย